หลวงพี่ช่วยด้วย ใครกำลังทุกข์ร้อนใจให้ปรึกษาพระผ่อนหนักเป็นเบาคุยกับพระ นิมนต์ช่วยด้วยนะเจ้าค่ะ ปัดเป่าปัญหาให้ทีใครกำลังทุกข์ร้อนใจให้ปรึกษาพระผ่อนหนักเป็นเบาคุยกับพระ นิมนต์ช่วยด้วยนะเจ้าค่ะ ปัดเป่าปัญหาให้ที หลวงพี่ช่วยด้วย หลวงพี่ช่วยด้วย
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะคะ
บุคลิกนี้มีที่มาฮะพระมหาสมปองตาลบุตโตมีบุคลิกทุกวันนี้ ยิ้มแย้มแจ่มใสมีจิตอาสา นะสุขบ้างทุกข์บ้างเข้มแข็งบ้างอ่อนไหวบ้างก็นี่นะฮะ ต้นกำเนิดก็มหาธาตุวิทยาลัย ในชื่อเดิมนะฮะ ปัจจุบันนี้เป็นมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย หรือมจร.
ครับผม
สวัสดีครับเนนครับเรียนอะไรนี่
เรียนประโยค6ครับผม
ประโยค 6ใครสอนนะพระอาจารย์อะไรฮะ
ครับ อาจารย์
โหนี่ฮะหนังสือเก่าแน่นอน ขอใครมาฮะ
ของใช้ปีที่แล้วครับ
นี่ฮะของเก่าจะดีอย่างหนึ่งก็มีเขียนอันนั่นเขียนอันนี้ฮะ เขียนนั่นเขียนนี่อยู่นะฮะ ได้รับพัดสิปีหน้านี่รับพัดเลย
ครับผม
นะฮะพัดประเด็นธรรมจะมีประโยค3ปท3และปท6และปท9 369ฮะพัดยศของพระมืดนิดนึง นะฮะนี่อยากจะเอามือไปหักต้นขนุนออกมากเลยนะฮะ แต่ก็คงไม่ใช่สิทธิ์ของเรา ย้ำอีกครั้งนะฮะอย่าปลูกไม้ยืนต้นผลไม้ ต้นไม้ที่สูงเกินกว่า1 ฟุตที่หน้าป้าย ใดๆก็ตามเพราะว่าเมื่อมันโตขึ้นนะ มันจะบังป้ายฮะขออนุญาตเข้าได้ไอ้เข้าได้ปะ ขออนุญาตเข้านิดนึงนะพี่นะ ฮะ เข้ามาเลย <laughs> พี่ก็บอกเข้ามาเลย ขอบคุณมากพี่ สุดยอดเลย ต้องขออนุญาตพี่ที่เขาใหญ่ที่สุดที่นี่ฮะดูแลที่นี่ นี่นะฮะเอาเขานี้มีภาพเมื่อกี้รปภเขาชัดเจนนะเข้ามาเลย อันนี้ก็เป็นนายกสภามหาวิทยาลัย นะฮะอธิการบดีนี่ฮะอาจารย์อาตมาฮะอาจารย์จำนงทองประเสริฐ ซึ่งอาตมาเคยได้รับรางวัลจากท่าน ท่านก็เช็คตอนนั้นอาตมาได้รับรางวัลท่านตอน29โอ้ท่านไม่ทันผมแล้วผมเป็นเจ้าคุณอายุ28ถือว่าอายุน้อยมากที่เป็นเจ้าคุณนะ28เป็นเจ้าคุณแล้ว วัดสระเกศนะท่านจะชอบเล่าเรื่อง แบ่งการดูแลวัดครึ่งหนึ่งกับสมเด็จพระอาจารย์เกี่ยวอุปเสโน ท่านจะเล่าเรื่องนี้บ่อยมากนะ อาจารย์จำนงทองประเสริฐศาสตราจารย์พิเศษดร.จำนงทองประเสริฐสอนวิชาตรรกศาสตร์ นะฮะดาริอิเฟริโอที่อาตมาได้เกรด A และนี่เลยฮะวันนี้เพิ่งได้หนังสือ ของ พระเดชพระคุณเลย ใครที่เรียนจะรู้เลยฮะนี่อ่านให้ฟังอีกครั้งนะสมเด็จพระพุทธจารย์อาจอาสภมหาเถระ เจ้าวาดวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ลำดับที่ 16 นายกสภามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย กรรมการมหาเถรสมาคม นี่ตำแหน่งที่ 4 แล้วนะ3นะ4เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก ชาตการวันอาทิตย์ที่ 8 ถ้าผิดพลาดขออภัยนะ 8 พฤศจิกายนโอ้ยอาตมานี่3 พฤศจิกายนนี้ เดือนแห่งพระที่ สุดยอดมากๆเลยนะหมายถึงพระเดชพระคุณนะอาตมานี่ธรรมดา พุทธศักราช 2446 2446 มรณภาพ วันศุกร์ที่ 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2532 นะฮะ32อ๋อรู้แล้ว 8 ธันวาคมที่โรงพยาบาลขอนแก่นหรือภาษาชาวบ้านก็เรียกว่า โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น ตั้งแต่สมัยผอ.ชันชัยนู่นนะอาตมาก็ไป พูดพระป่ามอบไปกับโรงพยาบาล ศูนย์หัวใจบ้าง ตึกหัวใจนะฮะ ส่วนอื่นบ้าง 3-4 ปีซ้อนนะฮะ8 ธันวาคมไม่รู้ปีนี้มีอีกหรือเปล่านะ ปีนี้จะอยู่ในยุคของผอ.ท่านใหม่แล้วนะนี่ก็ สมเด็จพุทธาจารย์อาจอาสภะมหาเถระ สมเด็จอาจนะวันนี้เพิ่งได้รับหนังสือวิสุทธิมรรคที่สมเด็จพระพุทธาจารย์ อาจอาสภะ อาจอาสโพนะหรืออาจอาสภะมหาเถระ หรือหลวงพ่ออาจเนี่ยถ้าพูดอย่างนี้อาตมาถนัดหลวงพ่ออาจ นะฮะ อาตมาเคยไปบ้านเกิดท่านนะวัด อยู่เทศบาลตำบลบ้านต้นนะฮะ เดี๋ยวจะมาปิดไฟให้นะจ๊ะเปิดแป๊บเดียว แล้วเขาก็ขอให้ อาตมาเหมือนเป็นประธานฝ่ายสงฆ์สร้างอนุสรณ์สถาน นะอนุสาวรีย์พระเขาเรียกอะไรฮะอนุสาวรีย์แล้วกันเนาะ อนุสาวรีย์ ของหลวงพ่ออาจนะฮะ โหอาตมาแบบภูมิใจมากเลยว่า พระเด็กๆอย่างอาตมาได้มีโอกาสเป็นประธานฝ่ายสงฆ์เลยแต่ว่าก็ สุดท้ายก็ไม่ได้รับนะฮะถ้าตอนนี้ท่านฟังอยู่ก็ ลองคุยกันอีกทีนะติดต่ออีกทีนะบัณฑิตวิทยาลัยฮะ พระมหาทวีมหาปัญโยเอ้า พี่ทวี โอ้โห นี่รุ่นเดียวกันนะเรียนปริญญาตรีรุ่นเดียวกัน พระมหาทวีมหาปัญโยวงเล็บละลง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์แล้วเหรอพี่ ท่านเอาประโยค 9มาเข้าฮะ ประโยค 9ประโยค 9มาเข้าปี 3คือจริงๆอ่ะสามารถไปเรียนปริญญาโทได้เลยแต่ว่าท่านเหมือนอยากมีพื้นฐาน ปริญญาตรีมหาจุฬาก่อนท่านเลยเอามาเข้าปริญญาปี 3มหาจุฬา นะจริงๆปริญญาตรีปท 9เนี่ยเทียบปริญญาตรีไปต่อโทธรรมศาสตร์โทมหาจุฬาโทจุฬาได้เลยฮะเขาให้ ฮะปท 9พุทธศาสตร์เอกปัญญาเนี่ยรุ่นเดียวกับอาตมาสนมก็คือสาธารณศาสตร์มหาบัณฑิตพุทธศาสตร์ศึกษาอันนี้ไม่แน่ใจนี่น่าจะเป็นดีไม่ดีธรรมศาสตร์เนี่ยนะถ้าจำผิดขออภัยแล้วก็โอ้โหท่านไปจบ ด็อกเตอร์อีกนี่คือ อายุเป็นพี่แต่ว่าเรียนรุ่นเดียวกันมหาจุฬาจะมีทั้งเณรทั้ง พระเรียนด้วยกันนะฮะ แต่ตอนนี้ที่โดดเด่นก็นิวัฒน์ ที่เราถ่ายให้ดูข่าวก่อน สามเณรวรันธรญาณกิตินะฮะพอบวชนาคหลวงก็เป็นพระมหาวรันธร ญาณกิติตอนเป็นสามเณรก็นามสกุลท่านต่างหาก วัดสร้อยทองมี2ฮะอีกรูปหนึ่งที่ถ่ายรูปเก่งๆนี่ฮะ พระมหาณัฐพงศ์วรรณโสพโนอันนี้เอาประโยค9มาเข้าปริญญาโทที่นี่เลย นะแต่บางรูปท่านก็ยอมเสียเวลา2ปี จริงๆ3นะปี3ปี4แล้วก็ต้องปฏิบัติงานอีก1ปีนะฮะ ไม่แน่ใจว่าเรียนตรีปี3ปี4แล้วเรียนโท ที่อื่นได้ไหมนี่ฮะถ้าเป็นฆราวาสเรียนก็นี่แหละแต่งตัวชุดขาวเลย นะแล้วก็นี่ในชุดปริญญาอาตมามีไป เขาเรียกอะไรเดี๋ยก็ซื้อไว้เลยฮะก็ซื้อห้อยไว้เป็นที่ระลึกมีอยู่ที่บ้านโยมแม่นี่ฮะ ท่านพระพรหมบัณฑิต อดีตอธิการบดีหรืออธิการบดีท่านก่อนท่านจะงานอย่างเงี้ยระดับอินเตอร์ ไปประชุมอะไรต่างๆเห็นไหมฮะ บอร์ดผมอ่านตรงนี้ board meeting World Council of Religion Leaders โอ้โหแล้วนี่ฮะนายกสภามหาวิทยาลัยมหาจุฬานี่ฮะศาสตราจารย์จำนงทองประเสริฐ ที่ภาพหนุ่มๆเมื่อกี้นะเป็นเจ้าคุณแต่อายุ28แม่ชีสันสนีแล้วก็เนี่ยนักบวช ต่าง หลายๆศาสนา เราไม่เรียกต่างศาสนานะเราจะมารวมกันละเป็นหนึ่งเดียว นะท่านอดีตอธิการท่านพระพรหมบัณฑิตศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ พระเราเก่งมากๆนะฮะ เก่งที่สุดได้เลยครับท่าน ส่วนนี้ฮะสำเร็จเปรียญธรรม9ประโยคเชิญชวนนะ สำเร็จเปรียญธรรม9ประโยคเรียนต่อปริญญาโทหลักสูตรพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาพระพุทธศาสนาเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะระดับด็อกเตอร์เนี่ยไม่ต้องเรียนเยอะบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนี่ฮะศาสตราจารย์ด็อกเตอร์พระพรหมบัณฑิตปท9แน่นอนนะศาสตราจารย์ด็อกเตอร์พระราชปริยกวีปท9ที่การบดี นะพระมหาสมบูรณ์วุฒิกโรรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์คณบดีบัณฑิตวิทยาลัยและนี่ฮะ พี่ชายอาตมาเลยพระเมธีวชิรดมบวรวชิรเมธีปท9แล้วนี่ฮะนิสิตนับเป็นครั้งแรก นับเป็นครั้งประวัติศาสตร์คณะพระนิสิตปท9สมัครเรียน9รูป แม่ประโยค9ไม่พอแล้ว9รูปอีกในหลักสูตรพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาพุทธศาสนาเสาร์อาทิตย์รุ่น33ดูบรรยากาศห้องเรียนพระมหาสมปองหน่อย บุคลิกนี้มีที่มาฮะทำไมถึง มีบุคลิกแบบนี้ มหาวิทยาลัยมีส่วนมากฮะ แล้วพอจบจากที่เนี่ยคือปี1ปี2เรียนที่วัดศรีสุดารามหรือวัดชีปะขาว เขตบางกอกน้อยเนาะ บางกอกน้อยเนาะตะวันเนาะ นั่งรถซูบารุจากหน้าโรงพยาบาลศิริราช5 บาทนะนั่งรถซูบารุ5 บาท ลุยไปผ่านวัดใหม่พิเรน นะผ่านวัดใหม่พิเรน ไปปุ๊บนะฮะบางทีก็ไปลงเรือที่ ท่ารถไฟฮะก็ติด โรงพยาบาลศิริราชอีกมุมหนึ่ง โต๊ะเก้าอี้ไม่ใช่แบบนี้ฮะสมัยนั้นยังเป็น โต๊ะไม้ฮะมีเหลือบ้างไหมฮะ
มีชั้นสองแต่ว่าหนูไม่มีกุญแจ
ชั้น 2ตัวละครไม่เป็นอย่างนี้นะ แล้วสามเณรสมปองอ่ะจะนั่งอยู่เป็นโต๊ะไม้นะเราก็จะนั่งอยู่แถวประมาณนี้ แถว2หรือไม่ก็แถว3นะแล้วก็จะชอบหลับ เป็นคนหลับเก่งอาจารย์สอนไปหน่อยจะหลับอาจารย์นั่งอยู่นั่น ห้องนู้นนะ เมื่อกี้นี่เพื่อนเขารายงานว่ายังไงบ้างถามคำถามเขาสิอ้าว คนหลับ เณรหลับจะรู้ได้ไงว่าเขาพูดอะไร แต่ถ้าไม่ถามหักคะแนนนะ น่าจะเป็นพระครูอยู่วัดกลางสมุทรปราการนะ พระครูท่านหนึ่งแล้วกัน เนนก็เรียนกับพระครูเนนเรียนกับพระหนุ่มๆพระอายุเยอะๆพระครูนี่อายุเยอะแล้วก็ต้องถามคำถามไม่งั้นจะโดนอาจารย์อดิศักดิ์ทองบุญหักคะแนน ที่ท่านได้รายงานเมื่อสักครู่นั้น ก็ถือว่ารายงานได้ดีระดับหนึ่งแต่ก็มีบางประเด็นที่มันยังไม่ชัดเจน ท่านจะสรุปให้ผมฟังอีกสักรอบจะได้ไหม เพื่อนขำอาจารย์ยังขำอ่ะโอ้ยมึงหลับเนาะ มึงยังอุตส่าห์หาคำถามได้ แล้วก็ขำกันนะแล้วก็ไม่โดนหักคะแนน เป็นคนหลับเก่งสมมติเนี่ยสมปองนั่งอยู่โน่นนี่ พระมหาภูวนาถแล้วมั้งตอนนั้นหรือเป็นเนนอยู่ไม่รู้สมปองได้เกรดอะไรบ้างเทอมที่แล้ว A ครับ B ครับ C ครับ A ครับ B C C A B คิดเกรดให้เราอะ 3.89 แล้วท่านคิดเกรดท่าน 3.64 ทำไมมันได้มากกว่าเรานะ อะไรนะเลคเชอร์ก็ขอลอกจากเราคืออาตมาเป็นคนลายมือขี้เหร่มากบางๆจะเขียนให้ดู พี่ภูวนาถเนี่ยตอนนี้เป็นเจ้าวาดวัดลานคา สุพรรณบุรีมนุษย์เป็นเจ้าคณะตำบลด้วยเราไม่แน่ใจ ประโยค9ด้วยมาได้ประโยค9ทีหลังฮะแต่มาตอนนั้นเนี่ยลุ้นประโยค8ถ้าได้ อายุ20 21ไม่เกิน22จะได้นาคหลวงเหมือนท่านไพวันเนี่ยเหมือนท่านวรันทรเมื่อกี้ แต่ไม่ได้ประโยค8ก็เลยไม่ได้ แล้วพี่พิทักษ์พี่หงฮะ พี่หงพี่พิทักษ์ไส้เดือนทมินอ่ะพี่ชายอาตมาก็จะนั่งอย่างเงี้ย อาตมาน่าจะนั่งคู่กับ สามเณรวิราชบุญพามาแล้วก็บุญพาไปนะท่านผูกคอตายไม่แน่ใจว่ามีเรื่องเครียดอะไร ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ย้อนไปเมื่อสัก20 กว่าปีที่แล้วฮะท่านก็มานั่งซบนะตอนที่วันที่สมมติวันนี้ที่31 ธันวาคมปีพศนั้น แล้วก็มานั่งซบเรา วิราชเป็นไรอ่ะก็นึกว่าเพื่อนแบบหยอกนึกออกไหมเวลาเราหยอกเพื่อนอะไรเงี้ย ไม่คิดอะไร แล้วจากนั้นก่อนฆ่าตัวตายเยอะ ก็ยังพูดกับเขาไว้ตอนนั้นไม่รู้จริงขออนุญาตขออภัยนะ ไม่รู้ว่าการฆ่าตัวตายมันเป็นโรคอย่างหนึ่งโรคซึมเศร้าเราก็ไม่รู้เราก็ใช้คำพูดผิดต้องขออภัยจริงๆเลย คนฆ่าตัวตายนี่โง่นะอะไรเงี้ยทำไมชีวิตเรามันเกิดมายากลำบากไปฆ่าตัวตายทำไมอะไรเงี้ย ซึ่งเป็นคำพูดที่ผิดนะเพราะว่ามันเป็นโรคซึมเศร้า ซึ่งเราต้องเข้าใจรับฟังคำพูดต้องห้ามนะสู้ๆแค่นี้ผ่านไปไม่ได้เหรอคนอื่นก็ยังสู้ได้ห้ามพูดนะ โรคซึมเศร้าคุณต้องพูด พร้อมรับฟังนะอยู่เคียงข้างนะ มีอะไรอยากจะบอกไหม อะไรอย่างเงี้ยให้กำลังใจแต่ไม่ใช่สู้ๆผ่านไปไม่ได้เลยอันนี้ไม่ได้ แล้วก็ที่ล่าสุดที่ต้องขอกราบนี่ขอขมาเลยนะ กราบขอขมา ภาษาบาลีนะตอนที่วันที่อาตมาเหมือนร้องไห้นั่นนะฮะอาตมาก็ไปเผลอพูดคำแรงกับภาษาบาลีเรียนไปทำ จุดๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นคำพูดที่เผลอสติไปนะพระเถระหลายรูปพระเดชพระคุณนั้นก็เป็นห่วงแล้วก็แม้กระทั่งพี่พุทธิพงษ์คงยิ่งท่านอยู่ญี่ปุ่นได้ภรรยาญี่ปุ่นมีลูก3 คนแล้ว ท่านบอกว่าท่าน สึกไปนานแล้วความเป็นมหายังมีอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้แบบ คือไม่ได้เกี่ยวข้องกับภาษาบาลีนานแล้วแต่พอได้ยินประโยคนั้นเนี่ยก็รู้สึกเสียใจ ท่านพระมหาสมปองถ้าเป็นไปได้ก็ พูดแก้ตรงนี้หน่อยคงไม่ได้เป็นการแก้นะเป็นการขอโทษขอขมาภาษาบาลีภาษาศักดิ์สิทธิ์ภาษาพุทธเจ้าที่วันนั้นเผลอพูดไปแล้วก็ พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์แม้กระทั่งนิสิตนักศึกษานักเรียน ที่เรียนภาษาบาลีทุกท่านเลยนะฮะถ้าเป็นพระก็ไหว้นะถ้าเป็นเณรก็แบบนี้นะญาติโยมก็ ขอขมาจริงๆขอโทษภาษาบาลีจริงๆที่พูดไม่ดีวันนั้นก็ ตบปากเลยนะฮะภาษาบาลีเป็นภาษาที่สุดยอดอาตมาเปรียญธรรม7ประโยคเปรียญเอกถ้าไม่ยศนี่ต้องเป็นเจ้าคุณเลยนะก็เพราะภาษาบาลีนะเข้ามหาจุฬาก็เอาเปรียญธรรม5ประโยคมาเข้า นะถึงจะมีม.6 การศึกษาลัยสุพรรณบุรีด้วยก็ตามแต่ว่าปท.5นี่นะเป็นหลักก็ถ้าไม่ได้เรียนบาลีก็ไม่ได้เข้าปริญญาตรี ไม่ได้เป็นปริญญาเอก ไม่ได้ มีโยมชื่นชมเป็นพระมหาสมปองอย่างนี้ก็ภาษาบาลีเป็นอะไรที่ดีมากๆแล้วก็สุดยอดแล้วก็ให้โอกาสอย่างมากเลยนะขอเข้ามาอีกครั้งแล้วก็จะส่งเสริมภาษาบาลีนะ พระเณรทั่วประเทศที่ไปเรียนบาลีที่วัดสร้อยทองนะ2 พ.ศ. พ.ศ. สมปองพ.ศ. ไพวัน สนิทกับหลายมหาวิทยาลัย เอามหาจุฬาก็ได้ จะเป็นเจ้าภาพ ปีละ2ทุนอย่างเมื่อกี้เนี่ยเรียนปริญญาโท 30,000 บาทอะไรเงี้ยหรือจบหลักสูตรเรียน 100,000 บาท ท่านไพวันยังไม่ตกปากรับคำแต่น้องอาตมาไม่พลาดแล้วฮะถ้าอาตมาขอได้เลย1รูปหรือ1คน พระมหาสมปองทัตพุตโตส่งเรียนจนจบเลย 100,000 บาท เอาเป็นว่ามาเรียนที่นี่แล้วกัน มาเรียนหลักสูตรนี้ นะปริญญาธรรม9ประโยคนะเพื่อเป็นการไถ่โทษที่พูดถึงภาษาบาลีไม่ดี ปริญญาธรรม9ประโยคตั้งแต่ปีนี้ประกาศได้ยังฮะมิถุนาปีหน้านะมิถุนาปีหน้า1รูป บวกคนโยมก็เรียนได้แต่ต้องไปเรียนธรรม9แต่ถ้าโยมได้ประโยค9เขาเรียกบาลีศึกษาเนาะ ก็ได้ฮะ 100,000 บาทจบหลักสูตรเลยพระสมปองส่ง1ทุนแล้วพระมหาไพวันพศไพวันอาตมาจะไปบอกท่านไม่น่าพลาดนะ1ทุนเช่นกันสำหรับการสนับสนุนภาษาบาลีขอขมาลาโทษที่พูดถึงภาษาบาลีผิดพลาดพลั้งไปขาดสติไปชดเชยด้วยการใครจบเรียนธรรม9ประโยคมาต่อโทที่นี่ห้อง304วัดมหาธาตุนะเรียนมหาจุฬา1รูปฮะหรือ1ท่าน ก็สรุปเป็น2ท่านกับพศวันขอบคุณคุณแม่ชีชื่ออีกครั้งฮะ
แม่ชีอาชิยาค่ะ
แม่ชีอาชิยานะขอบคุณมากเลย ฉะนั้นอาตมาสนับสนุนบาลีเต็มที่เลย หรือในอนาคต เชื่อว่าอาตมาพระมหาสมปองและลูกเพจมีศักยภาพแน่นอน ส่งเรียน ปีละ1รูป ขีดคนคือจะเป็นโยมก็ได้เป็นพระก็ได้ที่ได้ประเรียนธรรม9ประโยคเรียนบาลีฝ่าฟันมา นาคหลวงไม่นาคหลวงไม่เป็นไรฮะไม่ต้องมีเงื่อนไขขนาดนั้นว่าต้องเป็นนาคหลวงเนี่ยตอนปี3ปี4ก็วนอยู่นะจะมีร้านกาแฟตรงนี้ฮะ ก็ชื่อเดียวกับแอดมินเราชื่อโยมอ้วน ดุมาก พระมหาพิทักษ์มหิทธิโก หรือพี่พิทักษ์หรือพี่หง หรือขุนรินฉายาเขาเยอะมาก สมปอง และพระมหาภูวนาถนั่นนะฮะ ที่เป็นเจ้าวาดวัดลานคาไปได้นะที่สุพรรณบุรีอยู่ใกล้ตลาดอะไร100 ปีอะไรสักอย่างฮะ เนี่ยเราก็จะเดินเข้าไปในนี้ฮะตอนนี้เขาล็อกนะ ร้านกาแฟอยู่ในนี้ ก็ไป ซื้อกาแฟนะฮะ จริงๆพระซื้อก็อาบัตินะแต่ก็เป็นอาบัติเล็กน้อยนะฮะ ไม่ซื้อก็ได้ฮะแต่เขาอาจจะไล่ <laughs> ระวังระวังศีรษะมูลนิธิศิษย์มหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ นี่ฮะก็จะเป็นตึก อภิธรรมเรียนอภิธรรมนี่ฮะนี่ฮะ สำนักงานนิตยสารช่อฟ้า มูลนิธิอภิธรรมมหาธาตุวิทยาลัย เห็นไหมฮะแต่ก่อนก็ลงพิมพ์มหาจุฬาก็อยู่นี่ฮะไม่แน่ใจว่าตอนนี้อยู่หรือเปล่า นะ ก็ แต่ก่อนเป็นห้องสมุดตอนนี้เป็นห้องอะไรพี่ใช้ทำอะไรยังไงบ้างฮะ ทำบุญก็ที่นี่เหรอ ถ้าไม่โควิดนี้ทั้งพระทั้งโยมกี่คนนะ เป็นร้อยอะเนาะ นี่ฮะแต่ก่อนร้านกาแฟอยู่ในนี้ฮะ ลุงอ้วนน่าจะไปนานแล้วมั้ง ไปถึงจากโลกนี้ไปหรือว่ายังอยู่ฮะ ไม่ทราบเนาะรู้จักเนาะโยมอ้วนที่ขายกาแฟนะ ต่อมาเคยโดนด่า มาซื้อกาแฟแล้วแกทอนช้าเลยไปหยิบเองเราเป็นพระเนรแล้วไม่โกงกันแล้วไง แกด่าเลย ทอนเองได้ไง ก็ไม่ควรเนาะไปจับเงินเขาไอเราก็รีบจะกลับไปเรียนไง นี่นะถ้าใครจะมาเรียนอภิธรรมโชติกะวิทยาลัยมจรเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่เรียนฟรี อภิธรรมลักษณะเด่นคือเรียนฟรีฮะ เป็นธรรมะชั้นสูงแล้วเรียนฟรีด้วย เรียนฟรีตลอดหลักสูตรฮะ จิตเจตสิกรูปนิพพาน ติดต่อสอบถามนี่เลยฮะอภิธรรมจุฬาลัยวัดมหาธาตุท่าพระจันทร์โทรศัพท์ 022243843 นะฮะนี่เลยฮะน้องเนนก็เรียนได้ฮะ ก็ ไม่น่าจะยากมากเหมือน สันสกฤต นี่ก็ที่เดิมฮะศูนย์หนังสือมหาวิทยาลัย ธรรมศาสตร์ เจ้าคุณสวีเดนน่ะ เคยมีหนังสือในนี้ฮะ เจ้าคุณสวีเดนเคยมีหนังสือ วางขายที่นี่ เนี่ยเวลาเราเรียนวัดมหาธาตุปุ๊บแล้วก็เดินมาแต่ก่อนโอ้ยไม่มีโควิดนี่คนแน่นนี่เห็นวัดพระแก้วแล้วนะ นี่ไหว้พระแก้วมรกตก่อนอาตมาวันศุกร์ ปีมาเมียฮะเหมือน ท่านมหาแปะวัดดอนเจ้าวาดรูปใหม่พระอาจารย์ พระมหาดิศักดิ์น่าจะมียศด้วยนะเป็น พระครูเป็นอะไรสักอย่าง บอกว่า ท่านต้องบูชา พระแก้วมรกตท่านก็ถวายมา1 องค์ นี่ก็วัดพระแก้วนี่ก็สนามหลวง เห็นนะตะวันเนาะ แล้วก็แน่นอนถ้าต้นมะขาม เป็นร้อยๆปีฮะ สนามหลวงแต่ก่อนเป็นอะไรฮะใครรู้พิมพ์มาหน่อย ภายใน1 นาที ถ้าไม่พิมพ์มาอาตมาจะเฉลย เท่าที่อาตมาทราบมา สนามหลวงนะฮะ ให้มันครบ1 นาทีกันนะ อดใจเฉลยไม่ได้นี่ฮะแต่ก่อนก็เดินข้ามธรรมศาสตร์มาเดินข้ามถนนมาเดินข้ามธรรมศาสตร์คืออะไรฮะ เดินจากธรรมศาสตร์มาสนามหลวงแต่ก่อนไม่มีรั้วฮะ เพื่อไปขึ้นรถเมล์ฝั่งโน้นมันจะได้ชัวร์ ว่าไม่มีคนนั่งมาก่อนถ้าเรามารอตรงนี้ฮะ เรามารอตรงนี้คนจะนั่งที่นั่งพระ คนชอบนั่งที่นั่งพระเพราะอะไรรู้ไหม ตอบมาฮะคนชอบนั่งที่นั่งพระเพราะอะไรรถเมล์ มันใกล้ทางลงฮะ มันใกล้ทางลง คนก็จะชอบนั่ง คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สถาปนา พุทธศักราช 2497 ก็ปี 2497 เปลี่ยนการปกครอง 2475 เนาะ ก็หลังเปลี่ยนการปกครอง ถ้า 95 ก็ 20 ปี 22 ปีฮะคณะนี้ก็ตั้งขึ้นมา อาตมาจบปริญญาโทมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะนี้ฮะคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นตึกเดิมแต่ป้ายใหม่โลโก้ไม่แน่ใจ ถ้าให้เดาก็โลโก้เดิม แต่ตัวหนังสือแล้วก็พื้นใหม่ฮะธรรมศาสตร์ก็ชัดเจนฮะธรรมจักร ก็คือธรรมะ ธรรมศาสตร์แต่ก่อนธรรมศาสตร์และการเมืองชื่อเต็มๆนะฮะ ธรรมศาสตร์ก็คือนี่ฮะ ธรรมศาสตร์ฮะล้อเกวียนเนี่ยฮะ ที่พระพุทธเจ้า ให้เลื่อนไปให้เคลื่อนไปเนี่ย และการเมืองฮะธรรมนูญรัฐธรรมนูญ หลังตัดและการเมืองออกแต่ว่า รัฐธรรมนูญก็ยังอยู่ นะธรรมศาสตร์และการเมืองฮะแต่ก่อนจะมาเป็นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในปัจจุบันกำแพงเก่าปืนใหญ่ประตูสนามหลวงกำแพงเก่าคือกำแพงด้านถนนพระจันทร์เป็นกำแพงก่ออิฐถือปูนที่ชาวธรรมศาสตร์เรียกกันว่ากำแพงชรา กำแพงชรากำแพงแก่เนี่ยฮะ เป็นกำแพงของวังหน้าที่เหลืออยู่วังหน้าในที่นี้หมายถึงพระราชวังบวรสถานมงคล อ๋อที่มี ราชานุสาวรีย์อยู่ที่วัดมหาธาตุนะฮะ ซึ่งเป็นวังที่มีความสำคัญรองลงมาจากวังหลวง หรือพระบรมมหาราชวังอันเป็นที่ประทับขององค์พระมหากษัตริย์ แต่เดิมกำแพงชลาจะมีทั้งด้านถนนพระจันทร์และด้านถนนพระธาตุ สนามหลวงมีประตูป้อมตรงหัวมุมถนนพระจันทร์ หน้ามหาธาตุเชื่อมกำแพงทั้งสองด้านและเป็นประตูสำหรับการเข้าออกต่อมาในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นอธิการบดีอ๋อจอมพลป.เคยเป็นอธิการบดีมาธรรมศาสตร์ด้วย กำแพงและประตูป้อมด้านถนนพระธาตุสนามหลวงได้ถูกรื้อลงเนื่องด้วยในช่วงเวลานั้นมีการก่อสร้างหอประชุมใหญ่เพื่อเฉลิมฉลองการสถาปนามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครบ 20 ปีก็คือหอประชุมใหญ่เนี่ยฮะที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ยฮะแต่อ้วนจะหันไปนะ ในปีพ.ศ. 2527 ได้มีการสร้างประตูป้อมขึ้นมาใหม่อีกครั้งเพื่อเฉลิมฉลองการที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีอายุครบ 50 ปีก็คือ 30 ปีต่อมาในการก่อสร้างประตูป้อมครั้งนั้นได้ขุด ค้นพบปืนใหญ่จำนวน 10 กระบอกที่ฝังอยู่ใต้ดินทางมหาวิทยาลัยจึงนำขึ้นมาบูรณะแล้วจัดตั้งแสดงไว้ที่ริมรั้วหน้าหอประชุมใหญ่ด้านสนามหลวงจำนวน 9 กระบอกส่วนอีกกระบอกเป็นขนาดเล็ก แบบใช้ยิงจากบนเรือ ถูกนำไปเก็บรักษาไว้ ปืนใหญ่ที่ค้นพบเหล่านี้เป็นปืนใหญ่ของวังหน้าและเป็นปืนใหญ่รุ่นโบราณผลิตจากประเทศอังกฤษที่ต้องใส่ดินปืนและลูกปืนจากทางด้านหน้าที่ท้ายกระบอกมีรูสำหรับให้จ่อไฟ ถูกแล้วจุดชนวนซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปปืนใหญ่เหล่านี้ก็กลายเป็นอาวุธที่ตกรุ่นเพราะยุโรปอเมริกาได้สร้างปืนใหญ่ปืนไฟแบบใหม่ที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพมากกว่าปืนใหญ่ของวังหน้าเหล่านี้ จึงอาจถูกมองว่าเป็นเพียงเศษเหล็กและวิธีการทำลายที่ง่ายสุดคือการฝังไว้ใต้ดินนี่คือประวัตินะมาดูได้ที่ธรรมศาสตร์เขาเจอ10กระบอกฮะนับดูสิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จริงๆด้วย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อยู่ไหนอ่ะอ๋อ10เอาไปเก็บไว้ไง ไอ้ที่เล็กๆอ่ะไปเก็บไว้9นะต้องมี9
พระมหาสมปองตาลปุตโตพระมหาสมปอง Channel